ถ้าคุณกำลังมีความเชื่อว่าการทำ tier 4นะผมจะทำให้เรามี damage เพิ่มมากขึ้นนะผมหรือว่า tier 3ของเราอ่ะมันไม่แบบว่าเก่งมากพอนะผมก็เลยแบบว่าอ่ะทำ tier 4ซะเลยให้มันแบบว่า damage แบบพุ่งทะยานไปเลยนะครับผมแต่ว่าเก่งกว่าเดิมนะครับผมแบบก้าวกระโดดอะไรมาเนี้ยผมถ้าคุณคิดอย่างนั้น คิดผิดครับผมเกมนี้มันมีหลายปัจจัยมากผมที่แค่ทำ tier 4อ่ะมันไม่ช่วยอะไรแล้วผมผมจะย้ำเสมอว่าการทำ tier 4อ่ะมันไม่ช่วยมากมายผมถ้า ID คุณไม่แน่นพอนะครับผมซึ่งปัจจัยต่างๆนั้นน่ะมีอะไรบ้างผมวันนี้จะบอกหมดเลยนะครับผมถ้าใครอยากรู้นะผมเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันเลยนะครับผม คนที่ติดตามผมอยู่นะผมใครที่ยังไม่รู้นะผมมีระบบสมัครสมาชิกแล้วนะผมถ้าใครที่อยากจะสมัครสมาชิกนะผมก็สามารถสมัครได้นะผมราคาเพียงแค่ 50 บาทต่อเดือนนะครับผมจะมีอีโมจิพิเศษแล้วก็มีตราพิเศษสำหรับช่องของผมด้วยนะครับผมใครที่อยากสมัครสมาชิกสมัครได้เลย 50 บาทครับผมแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยนะผมที่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ โอเคมาเรามาเริ่มคุยกันเลยนะครับผมก็อย่างที่บอกในต้นคลิปนะผมว่าการทำ tier 4อ่ะมันไม่ช่วยเรื่อง damage มากมายขนาดนั้นนะผมมันมีหลายปัจจัยมากผมสำหรับเกมนี้ที่เราจะดัน damage ได้มากครับผมนอกจากการทำ tier 4นะครับผมซึ่งถ้าใครแค่ทำ tier 4แล้วไม่ได้ทำสิ่งที่ผมพูดต่อไปเนี้ยบอกเลยว่า tier 4คุณจะกากมากครับผมถึงแม้จะเป็นจีนเกย์หรือว่าจะเป็น Ghost Rider ที่แบบเป็นตัวเทพนะครับผมบอกเลยว่าไม่ช่วยครับผมเผื่อไม่เชื่อนะผมเราจะมีภาพภาพหนึ่งให้ดูนะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับผม3 2 1ก็เป็นภาพที่ผมตีบอสดอมูนะครับผมซึ่งขอใช้นามสมมติว่าเป็นเชเอ้ยไม่ใช่เชดว่ะขอใหม่สิ
เชน แพนด้าตัวนี้แหละที่จะขวางเจ้า จากลิขิตที่เจ้าฝัน
อะไร
อดไม่ได้ที่จะเล่นมุกนี้นะครับผม <laughs> โอเคมาเก็บภาพกันนะครับผมเก็บภาพนะครับ มาก็ปัจจัยต่างๆนะมีอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวเรามาพูดคุยพร้อมกันเลยนะครับผม เรื่องที่หนึ่งแน่นอนเลยครับผมก็คือเรื่องการ์ดนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็เคยพูดหลายทีนะครับผมใครที่แบบติดตามช่องผมนะครับผมจะแนะนำสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกนะครับผมที่จะต้องทำนะครับผม การ์ดนะครับผมเราไม่พูดวิธีการปั้นนะเพราะเราเคยพูดแล้วนะครับผมเราจะพูดว่า stat ที่สำคัญที่สุดอะมีอะไรบ้างนะครับผมและควรดันอะไรก่อนและอะไรตามมาแล้วก็อะไรควรจะเสริมอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาพูดคุยพร้อมกันเนาะเปิดหน้านี้คงไม่รู้หรอกนะผมต้องเปิดหน้า view card effect นะครับผมสิ่งแรกที่ควรต้องทำเป็นอย่างแรกสำหรับมือใหม่นะครับผมหรือว่าคนที่แบบว่ายังทำ ID ไม่แน่นนะครับผมบางคนจะคิดว่าผมจะพูดถึง PS damage ใช่ไหมซึ่ง ผิด no no นะครับผมสิ่งแรกที่ควรจะทำอย่างแรกเลยนะครับผมในการดัน stat นะครับผมก็คือ 1 Ignore Defense กับ Cooldown มีคนสงสัยทำไมให้ดัน2ค่านี้ก่อนนะครับผมนั่นเพราะว่า สิ่งสองสิ่งนี้ถ้าขาดไปอ่ะมันจะทำให้เราเล่นเกมนี้ยากลำบากมากๆนะครับผม Ignore Defense กับ Cooldown ครับผม Ignore Defense คือตรงตัวเลยคือไม่สนพลังป้องกันนะครับผมจะมี damage บางส่วนที่ไม่สนพลังป้องกันเนาะส่วน cooldown คือมันจะช่วยเรื่องการ rotation skill นะครับผมถ้าเราติด cooldown นานนะครับผมการ rotation skill ของเรามันจะติดขัดนะครับผมแล้วทำให้เรามี DPS ที่น้อยลงนะครับผม ซึ่งสำคัญมากนะตรงนี้เรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับผมสองค่าที่เป็น2ค่าที่สำคัญมากๆนะครับผมและขั้นต่ำนะครับผมที่ผมแนะนำนะครับผมเคยบอกหลายคลิปเคยบอกหลายไลฟ์แล้วผมก็ประมาณ 30% นะครับผม ทั้ง2ค่าเลยแต่เนี่ยผมมี cooldown แค่ 20% เพราะว่ามันจะมีเรื่องดาบอีกด้วยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราพูดอีกทีเนาะก็2ค่านี้พยายามให้ถึง 30% ให้ได้นะครับผมอันนี้คือส่วนแรกนะที่แบบต้องให้ความสำคัญจริงส่วนต่อมาก็คือพลังโจมตีซึ่งพลังโจมตีแน่นอนอ่ะมันตรงตัวเลยคือให้ค่าพลังโจมตีที่มากขึ้นถ้ายิ่งเยอะก็ยิ่งแรงนะครับผมอย่างของผมมีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะไม่รู้อ่ะตีโง่ๆประมาณสัก100 140 150% แล้วกันเนาะ130 140แล้วกันอ่ะถ้าแบบค่าพลังโจมตีรวมนะครับผมรวมจากเอฟเฟกต์ตรงนี้ด้วยนะโอเคนั่นแหละครับผมก็อย่างที่บอกเลยพลังโจมตีมีผลทุกโหมดทุกด่านมากนะครับผมก็ถ้าดันพลังโจมตีนี้ได้นะครับผมก็จะช่วยรีด damage มากขึ้นนะครับผมส่วนต่อมาที่ให้ความสำคัญเนาะก็คือ Pierce Damage คำถามคือทำไมต้องให้ความสำคัญน้อยกว่าพลังโจมตี นั่นก็เพราะว่า Pierce Damage ถ้าแปลตามตัวก็คือเป็น damage ที่เพิกเฉยต่อพลัง ป้องกันนะครับผมโดยปกติมันต้อง base จากพลังโจมตีด้วยนะครับผม นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่มีพลังโจมตีตั้งต้นมากพอ Pierce Damage มันจะไร้ผลมากๆนะครับผม ก็เลยให้ความสำคัญรองลงมานะครับผมก็ควรจะให้ความสำคัญพวกแบบ Ignore Defense Cooldown กับพลังโจมตีไปก่อนนะครับผมไอ Additional Pierce Damage อ่ะมันสำคัญไม่สำคัญแต่ว่า ควรจะให้ค่ากับ3ค่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าดัน3ค่านี้ครบตามต้องการแล้วนะครับผม Pierce Damage ก็ดันให้ตันเลยนะครับผมแต่ว่าขั้นต่ำอ่ะถ้าจะเล่นดอมูอ่ะประมาณสัก 6-10% ก่อนก็ได้นะขั้นต่ำนะครับผม ผมเห็นคนเล่นบอสดอมู Pierce Damage 6 ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับผมลองปรับกันดูนะครับผมจริงๆจะมีบางค่านะผมที่สำคัญเหมือนกันนะผมก็คือ Attack Speed Crit Rate Crit Dam นะครับผมแล้วก็ค่าหลบหลีกแล้วก็ค่าพลังป้องกันและ Max HP นะผมไอที่ผมพูดแบบเมื่อกี้คือดันได้ยิ่งดีนะครับผมคือค่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ควรมีตั้งต้นสักนิดนึงเพราะว่าเราต้องดันค่า stat ต่างๆจากตัวละครอีกนะครับผมถ้าแบบว่าเราไม่มีเลยมันจะดัน stat ยากมากนะผมเพราะฉะนั้นมันควรจะมีสักประมาณนึงสัก 20% นะครับผมแต่ว่าพวกที่สำคัญที่สุดจริงๆก็คือ Ignore Defense Cooldown แล้วก็พลังโจมตีนะผมอันนี้ควรมีติดไว้เลยเพราะว่ามันดันยากมากแล้วมันจำเป็นมากๆนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับผมรองลงมาก็ Pierce Damage นะผมอย่างที่บอกเลยนะครับผม เรื่องต่อมาดาบนะครับผมเป็นเรื่องที่จริงๆผมมองว่าสำคัญพอๆกับการทำการ์ดเลยนะครับผมด้วยความที่ว่าสมัยนี้มีดาบใช่ไหมดาบมันเพิ่มพลังโจมตีตรงๆเหมือนกันกับการ์ดนะครับผมมันช่วยได้มากสำหรับมือใหม่ที่ยังมีของไม่มากพอการทำดาบมันช่วยให้แบบเพิ่มพลังโจมตีประมาณหนึ่งได้นะครับผมเดี๋ยวถามว่าผมโม้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู ID รองผมแล้วกันนะครับผมและนี่คือ ID รองนะครับผม ID รองผมจะปั้นประมาณว่าให้พลังโจมตีมากกว่าการทำสีดาวครบเนาะก็ลองดูคร่าวๆเนาะพลังโจมตีทั้งหมด 19% ประมาณ 20% เนาะพลังโจมตีกายภาพกับพลังงานมาเพิ่มอีก 15% บวกทั้งหมดก็ประมาณ 35% นะครับผมเห็นไหมพลังโจมตีเพิ่มมา 35% นะผมช่วยได้เยอะมากๆครับผมเพื่อมือใหม่ที่แบบว่าทำการ์ดแล้วพลังโจมตีไม่ขึ้นเลยอะไรแบบนี้ ดาบช่วยได้นะครับผม แต่ถ้าใครมีทรัพยากรมากขึ้นนะผมก็แนะนำเลยก็ทำสีดาวครบ6ดวงไปเลยแต่ถ้าไม่มีทรัพยากรหรือทองมากพอนะผมก็ แนะนำว่าก็อย่างที่เห็นเลยใน ID รองก็คือทำไปเลยนะผม ดาวฟ้า2เล่ม ดาวม่วง2เล่มแล้วก็ดาวส้ม2เล่มนะผม มันได้แบบพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นนะผม นะครับแต่ถ้าอยากได้พลังโจมตีสูงสุดก็ตามนี้เลยนะผม นอกจากนี้นะผมมันก็สามารถดันค่าอื่นได้ด้วยนะผมเช่นแบบconstellation เหมือนว่า ID นี้ผมไม่มี constellation ใช่ไหมไม่มีนะผมไม่เป็นไรช่างมันนะผมแล้วก็ cooldown ผมอย่างที่บอกเลย มันสามารถชดเชยได้นะผมเผื่อใครว่าทำ cooldown ไม่มากพอนะผมก็เอามาชดเชยตรงนี้ก็ได้นะผมไม่มีปัญหาอะไรนะครับผมหรือใครที่แบบทำ cooldown มากพอแล้วผมก็ผมแนะนำว่าทำเป็น instinct attack ก็ได้นะผมจะได้ว่า มีพลัง ค่าพลังโจมตี instinct มากขึ้นอะไรมานี้ครับผมประมาณนี้เนาะแล้วมีค่าพวกแบบตีพวกแบบเผ่าพันธุ์แล้วก็ตีพวกแบบability พิเศษได้แรงขึ้นด้วยนะผมอะไรมานี้เนาะมันจะมีบอกอยู่นะผมตี inhuman แรงขึ้นตี human แรงขึ้นตีพวกที่เป็น instinct destruction แรงขึ้นนะผมหรือพวก ตีพวกที่มี ability command แรงขึ้น 10% อะไรมานี้นะผม นี่ก็มีบอกหมดเลยนะครับผมแต่หลักๆคือการทำดาบคือมันเน้นจูนพลังโจมตีมากกว่านะครับผมไอ้พวกนี้คือของแถมมากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นนะควรดันให้มันแบบว่ามีพลังโจมตีก็พอเนาะสำหรับดาบนะครับมาเรื่องต่อมาผมที่ให้ความสำคัญนะครับผมก็คือ Team Up Collection ถ้าเป็นมือใหม่นะครับผมอาจจะไม่แนะนำโหมดนี้เท่าไหร่นะครับผมให้แบบว่าเป็นโหมดหลักนะครับผมแต่ถ้าใครที่แบบ สามารถเล่น ABX ได้แล้วเกิน6ล้านนะครับผมอันนี้สำคัญมากนะครับผมสำคัญพอๆกับการ์ดเลยนะครับผมอาจจะยิ่งกว่าการ์ดด้วยซ้ำอ่ะแต่ว่า ถ้าไม่ใช่มือใหม่อ่ะอย่าเพิ่งแตะก็ได้นะผมไม่มีปัญหาอะไรนะผมการทำ Team Up Collection นะผมมันจะส่งผลต่อตัวละครบางตัวละครนะผมแล้วแต่ทีมด้วยนะผมอย่าง Midnight Sun นะผมก็จะมีบางตัวละครนะผมที่จะได้ว่าพลังโจมตีพิเศษนะผมจากการทำ Team Up นะผมหรืออย่าง Sinister Six นะผมก็จะมีตัวละครบางตัวละครนี่บางตัวละครที่จะได้พลังโจมตีพิเศษนะครับผมนี่อะไรประมาณนี้เนาะ X-Force นะครับผมก็จะมีบางตัวละครหรือเป็น Guardian of Galaxy นะครับผมที่บางตัวละครจะได้แบบพลังโจมตีพิเศษนะครับผมแล้วก็มี Additional Pierce Damage เพิ่มเติมเนาะแล้วก็ Adventure นะครับผมประมาณนี้เนาะ ถ้าตามคลิปก็ ตอนนี้มีแค่ 5 ทีมนะครับผม ก็อนาคตจะมีมาเรื่อยๆนะครับผมแน่นอนนะครับผมก็รอดูนะครับผม <coughs> ก็วิธีการหาโทเค็นผมไม่เคยบอกใช่ไหมก็คือการอัพเลเวลตรงนี้เนาะแล้วก็หาจากการเล่นABX แล้วก็ ABL ABX ขั้นต่ำประมาณ 7 ล้านนะครับผมABL ขั้นต่ำก็ประมาณ 6 ล้านนะผมถึงจะได้แบบโทเค็นนะครับผมที่จะอัพ พวกแบบTeam Up Collection นะครับผมซึ่งถ้าอัพพวกแบบ Team Up แล้วผม มันให้ค่าพลังโจมตีและ Pierce Damage เพิ่มเติมนะครับผมอย่างที่บอกเลยนะครับผมมันช่วยเยอะมากครับผมอย่าง Midnight Sun มันเพิ่มมา 23% นะพลังโจมตีแล้ว Pierce Damage 3% มันเยอะมากนะเยอะมากนะครับผมมันช่วย ดัน damage ได้เยอะมากนะครับผมถ้าดันจนเต็มแล้วผมมันจะให้พลังโจมตีทั้งหมด 40% 40% เลยนะแล้วก็ Pierce Damage เพิ่มมา 10% 10% เลยโอ้โหคือแบบโคตรแบบโคตรเยอะแล้วผมก็ใครที่แบบว่าสามารถเล่น ABX ABL ได้แล้วผมบอกเลยว่าแนะนำอย่างมากครับผมในโหมดนี้นะครับผมแนะนำโคตรๆนะครับผมพยายามแบบหาโทเค็นและดันให้ได้นะครับผม เมื่อกี้ที่พูดไปคือปัจจัยภายนอกนะผมก็คือมันจะเป็นโหมดที่แบบสามารถดัน stat ได้ให้กับทุกตัวละครหรือบางตัวละครที่เป็นส่วนใหญ่อะไรนะอ๋อมีอีกโหมดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันคือกิลนะครับผมกิลจะมีบาง status นะครับผมที่สามารถแบบดันได้เลยแบบว่าแค่เข้ามาอยู่ก็ดันได้แล้วนะครับผม ก็อย่างเช่นแบบ crit rate crit damage แล้วก็ cooldown นะครับผมแล้วก็ไม่แล้วก็หลบหลีกนะครับผมพวกเนี้ยมันจะเพิ่มมา 40% แบบ ฟรีๆเลยนะครับผมเพียงแค่คุณเข้ากิลสักกิลหนึ่งนะครับผมแต่ต้องเข้ากิลกูนะไม่ต้องขอนะประมาณนี้นะสำหรับตัวของการดัน stat อันนี้คือของภายนอกก่อนนะทีนี้เรามาดูภายในตัวละครบ้างนะครับผม มาสู่หน้าตัวละครบ้างครับผมที่แบบว่าดัน stat เนาะอย่างแรกก่อนเลยเรามาหานายแบบก่อนนะครับผมเอาใครดีเนาะใครดีเนาะใครดีเนาะจริงมันตัวการจำจี้มะเขือเปอกแปะไอรอนแมนแล้วกันเวลาที่จะทำตัวละครให้แน่นนะครับผม ตัวละครให้แน่นทำตัวละครให้แบบว่ามี stat ที่ดีนะครับผมถ้าดูหน้าเนี่ยมันดูไม่ออกหรอกนะครับผมแนะนำว่าดูที่หน้า detail เริ่มเห็นความแบบว่า งงงวยยังครับผมไม่ต้องตกใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูแค่ค่าที่แบบจำเป็นต้องดูจริงๆนะครับผมเช่น 1 คือ attack speed crit rate crit damage ignore defense cooldown นะครับผมค่านี้คุณไหมจากอันนี้คือจากการ์ดเนาะแต่ว่าถ้าใครที่ทำ ignore defense กับ cooldown จากการ์ดเรียบร้อยแล้ว 30% โอกาสที่มันจะตันมันจะสูงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ต้องให้ความสำคัญมากตอนที่แบบดัน stat ตัวละครก็ได้นะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่ตันก็ทำให้ตันเลยนะครับผมควรจะทำให้ตันเนาะแต่สิ่งที่ควรจะโฟกัสจริงๆจะมีแค่ attack speed crit rate crit dam นะครับผมสามค่านี้ที่แบบว่า มันอาจจะยังไม่ตันนะครับผมหรืออาจจะตันยากนะครับผมก็เลยต้องมีของช่วยนิดนึงนะครับผม Attack Speed ก็ตรงตัวเลยครับผมก็คือความเร็วโจมตีนะครับผมก็คือ ยิ่งตีเร็วมันจะรีด DPS มากขึ้นนะครับผม Crit Rate ก็คือโอกาสติด crit Crit Dam ก็คือเมื่อติด crit มันจะทำ damage สูงสุดถึงกี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่าไปนะครับผมอันนี้ตรงตัวเลยนะครับผมนี่คือ 3 ค่าที่แบบว่าควรจะดันเนาะจริงๆมีค่าหนึ่งคือหลบหลีกแต่ว่าหลบหลีกอ่ะบางตัวไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่าถ้าบางตัวไม่ใส่เกียร์ม่วงอย่างไอรอนแมนผมใส่เกียร์แดงเกียร์แดงหลอมเนาะ ซึ่งค่านี้ไม่จำเป็นเพราะว่าการคำนวณของมันไม่ได้ใช้หลบหลีกในการคำนวณนะครับผมเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องดันก็ได้นะครับผม แต่ถ้าบางตัวที่แบบว่าใส่เกียร์ม่วงอ่ะอย่างเกวนพูอย่างเกวนพูมันใส่เกียร์ม่วงนะครับผมก็ควรจะให้ความสำคัญกับหลบหลีกด้วยนะครับผม ก็ควรให้ตันเลย 75% เนาะ crit rate กับหลบหลีกเนาะเพราะว่าเราใช้เกียร์ม่วงเป็นการดัน damage เป็นหลักนะครับผมเพราะถ้าอ่านดีๆนะครับผม ก็ลองอ่านดูเนาะ มันจะ increase 0.9 by basic damage per 1% of dodge rate and crit rate นะครับผมก็คือ มันคำนวณจากหลบหลีกแล้วก็ crit rate นะครับผมเป็นหลักนะครับผมก็ถ้า หลบหลีกกับ crit rate ไม่ตันมันจะทำ damage ได้น้อยมากๆนะครับผม ทำ damage ได้น้อยมากๆนะครับจำแค่นี้นะครับผม เมื่อกี้ดัน stat ตัวละครเนาะก็ควรจะตันประมาณนี้เลยนะผม Attack Speed Crit Rate Crit Dam Ignore Defense Cooldown นะผมและก็หลบหลีกด้วยถ้าเกิดว่าคุณใส่เกียร์ม่วงนะครับผมอันนี้คือ stat ที่จำเป็นเนาะทีเนี้ยวิธีการดัน มันมีอะไรบ้างนะผมเรามาดูกันเลยเนาะ อย่างแรกคืออูรูนะผมเคยสอนแล้วนะผมไม่เราจะไม่พูดอะไรมากครับผมก็ ใครที่อยากรู้ก็ลองไปย้อนดูคลิปได้นะครับผมเราจะพูดแค่สั้นๆเนาะก็คือง่ายๆคือมันจะช่วยเรื่องของการดัน stat ด้วยแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะครับผม skill ต่างๆของผมถ้าเป็น tier 4นะผมก็มันจะตันที่เลเวล10แต่ถ้าเป็น tier 3มันจะดันที่เลเวล6นะผมก็ถ้าใครอยากดัน tier 4อยู่แล้ว ก็ควรจะทำให้เวล10ไปเลยนะผม skill เวล10เนาะ นะครับผมประมาณนี้เนาะแล้วมี skill Striker skill ด้วยเนาะเคยพูดไปยังเรื่อง Striker skill ยังไม่พูดเนาะพูดเลยแล้วกันเนาะตัวที่ Striker ที่ดีที่สุดนะครับผมนะตอนนี้คือ Ghost Rider เนาะเพราะว่า Ghost Rider มี one time พูดแค่นี้ดีกว่า แล้วจะมีบางตัวที่แบบว่าดีดีในบางโหมดเนาะอย่างทอดีใน ABL Black Widow มันดีถ้าเราใส่เกียร์แดงหลอม บิลเลียนอะไรประมาณนี้เนาะเอาไว้เล่นใน ABX ได้นะครับผมอย่าง Wolverine เนี่ยมันจะเก่งด้านของ PVP นะผมแค่นั้นเลยนะผมถ้าแบบว่าใส่ Striker นะเป็น Wolverine ก็มันจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ก็มีประมาณนี้ที่แบบว่าเก่งๆเนาะแต่ถ้าแบบว่าใครที่เน้นตีบอสแบบใส่ชั้นบอสอะไรประมาณนี้ควรใส่ให้ตรงกับ Striker ก็พอ แค่นั้นเลยนะครับผมตัวอะไรก็ได้นะผมใส่ไปเลยนะครับผมให้มัน ดันค่า Striker Skill ให้มัน ตันนะครับผมแค่นั้นเลยนะครับผม type อันนี้บางทีไม่จำเป็นก็ได้นะผมแต่มันจะจำเป็นต่อเมื่อเราเล่น พวกที่แบบต้องใช้สายเป็นหลักอ่ะเช่น ดอมูนะครับผมดอมูอาจจะช่วยนะครับผมดอมูอาจจะช่วยแล้วก็ PVP อันนี้ช่วยแน่นอนนะผมเพราะว่าบางตัวมันก็มีชนะทางแพ้ทางบ้างอ่ะอย่างเช่นแบบบูเบอรีนอะไรมาเนี้ยถ้าบูเบอรีนตัวโต้งๆอ่ะอาจจะแพ้ได้แต่ถ้าแบบว่าเจอกับอดัมอะไรมาเนี้ย เพราะว่าอดัมเป็นสายสีฟ้าก็มีสิทธิ์ที่จะชนะวูล์ฟเวอรีนได้นะครับผม ISO ก็ง่ายๆนะผมก็เอาไปดัน stat ปัง stat เนาะแล้วก็ดันค่าพลังโจมตีด้วยนี่มันก็มีดันค่าแบบ crit rate crit rate inner defense crit damage เนาะลองอ่านดูแล้วกันนะครับผม นี่ตามนี้เลยค่าพลังโจมตีด้วยนะนี่เห็นไหม crit rate crit dam inner defense มี attack speed ด้วยนะผม attack speed เนาะแนะนำแค่2เซตนะผมก็คือกดฮักกับ overdrive เพราะว่าตาเหี่ยวนะผมมันจะให้ cooldown ซึ่งไม่จำเป็นแล้วถ้าคุณแบบว่าทำการ์ดแน่นพอนะผมมันจะไม่จำเป็นมากๆนะผม แล้วควรดันค่า ISO นะผมให้มันเป็นดาวแดงให้ได้ทุกเม็ดนะผมถ้าเราใช้เป็น damage จริงๆเนาะ เพราะว่านะครับผมทำไมนะผมเดี๋ยวผมให้ดูตอนที่ยังไม่มีดาวแดงแล้วกันเนาะ อย่างตัวของเฮราของผมนะเฮราผมที่ยังเป็นแค่เวล10เนาะถ้าเป็นแค่6ดาวธรรมดาเนาะ มันจะดันพลังโจมตีได้แค่ 20% นะผม แต่ถ้าเราดัน เป็นดาวแดงอะสมมติเป็นกัปตันมาเวลแล้วกันแต่ถ้าเราดันเป็นดาวแดงนี่เห็นไหมมันจะดันค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเป็น 40% เพิ่มมา1เท่าตัวเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะครับผมครับ Artifact นะครับผม ถ้าเป็น tier 3ที่ไม่ใช่ support นะครับผม จริงๆอ่ะไม่จำเป็น ไม่จำเป็นเนาะถ้าเป็น tier 3ธรรมดาเนาะไม่จำเป็นก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเป็น tier 4อันนี้จำเป็น ถามว่าทำไมนะผมมาดูตรงนี้ก่อน กลับมาที่ detail อีกรอบนึงครับผมน่าเบื่อนิดนึงนะครับความสำคัญของ Artifact อ่ะมันจะขึ้นอยู่กับ Instinct นะครับผมถ้ามีค่า Instinct มากมันจะยิ่งแบบว่า ประสิทธิภาพของการ ทำงานของ Artifact มันจะดีขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวเลขจะเยอะขึ้นนะครับผม พูดแค่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันเวล80สักตัวหนึ่งแล้วกันอย่างเช่น ยกตัวอย่างเป็น Human Torch แล้วกันเนาะ Human Torch ของผมค่า Instinct ผมจะอยู่แค่ประมาณ 1,090 นะครับผม 1,090 ซึ่งน้อยมากนะครับผมนี่ไม่มี Artifact ด้วยนะไม่ Artifact ด้วยนะผมแต่ถ้ามี Artifact อ่ะมันดันแค่ไม่เยอะผมแค่ประมาณ 200-300 เองนะครับผม เพราะฉะนั้นอ่ะมันไม่ช่วยเลยนะผมถ้าเป็น tier 3นะครับผมมันดัน damage ได้น้อยมาก หรือว่าดันตัวเลขจาก artifact ได้น้อยมากนะครับผม แต่ถ้าเป็น tier 4อ่ะมันจะดันได้ถึงเกือบ 4,000 เนี่ย เกือบ 4,000 นะครับผม ก็ค่า instinct จะอยู่ที่ประมาณ 3,700 ถึง 3,800 อันนี้คือถ้าดันแบบตรงๆเลยโดยที่แบบว่าไม่ได้ดันจากค่า instinct อื่นๆเลยเนาะ ค่า pure อยู่ที่ประมาณ 3,000โดยประมาณ 3,700 3,800 นะครับผมอ่ะ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดเลยคือถ้าเป็น tier 4มันจะดันแบบ instinct ได้เยอะมากๆผม ก็เกือบแบบ 4 เท่าเนี่ยนะครับผม 4 เท่านะครับผมโดยประมาณเนาะ และ artifact บาง artifact อ่ะต้องอ่านดีๆนะว่ามันจะดันอะไรเป็นหลักนะครับผมอ่ะก็ต้องอ่านดีเนาะ แล้วมันแล้วแต่ตัวละครด้วยนะครับผม นี่เนาะ อย่าง Iron Man ผมก็ตีบอสแรงขึ้นนะครับผม 15%แล้วก็ มีเพิ่มอีกจากการคำนวณจาก Instinct ทั้งหมดนะครับผม ก็ลองไปคำนวณเอาเองนะครับผม 0.2% นะครับผมคูณ total instinct อ่ะประมาณ 3,000 ใช่ไหมเออก็คำนวณเอาเองนะ นั่นแหละครับผมก็ ถ้าเป็นตัวละคร tier 4 artifact สำคัญมากครับผม มันจะดัน damage ได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ต่อมาคือเกียร์นะครับผมอ่ะ ก็เกียร์ตัวไหนที่จำเป็นหรือตัวไหนที่แบบว่าเหมาะกับเกียร์อะไร ผมไม่พูด เพราะว่าเคยพูดแล้วและ ทำไกด์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครอยากดูไกด์ CP นะผมก็กดที่วิดีโอ ไปดูที่วิดีโอคลิปไกด์ CP ได้ครับผม หรือ ลองไปดูชีตที่ผมทำก็ได้ชีต CP เนาะเคยทำให้เรียบร้อยแล้วผมลองไปกดดูได้ครับผม อันนี้ผมจะสรุปให้ชัดเจนเลยนะครับผมแต่คร่าวๆคือ มันจะช่วยเรื่องการเล่นโหมดต่างๆนะผม พูดแค่นี้ดีกว่านะครับผม เดี๋ยวมันจะยาวไปนะครับผม ถ้าใครอยากได้รายละเอียดมากกว่านี้ก็ลองไปดูคลิป CP ได้แล้วก็ลองไปดูชีตที่ผมทำ CDP ให้ดูนะครับผมส่วนสุดท้ายนะครับผม ที่เราต้องดันนะครับผมคือยูนิฟอร์มนะครับผมเราไม่ต้องพูดถึง option ย่อยนะครับผมเพราะว่า option ย่อยมันถ้าเราไม่มียูนิฟอร์มต่างๆเนาะอย่างที่เห็นเนี่ยเราก็ไม่สามารถได้ stat บาง stat ได้นะครับผมอย่างเช่นผมไม่มี aero อย่างเงี้ยมันก็ไม่ช่วย อะไรนะครับผมประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเรามีก็เป็นโบนัสไปแล้วกันก็บางตัวแบบได้พลังโจมตีเพิ่มบางตัว HP เพิ่มมันได้หลบหลีกเพิ่มสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะเผื่อแบบว่าใครอยากดันค่า stat อื่นๆแทนอะไรมานี้ผมก็ลองไปดูได้นะครับผม แต่ที่สำคัญที่สุดคือมันดันค่าพลังโจมตีเพิ่มขึ้นครับผมคือถ้าเป็นตัวละคร pure ๆอ่ะ ตัวละคร pure ๆมันจะ damage มันจะประมาณ 15% พลังโจมตีประมาณ 15% เนาะโอเค แต่ถ้าเราดันยูนิฟอร์ม ตันแล้วนะครับผมมันจะอยู่ที่ประมาณ 25% มันก็ช่วยดันได้เยอะมากนะครับผม เพราะฉะนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดคือ stat ตัวละครเยอะใช่ไหมเยอะมากนะครับผมเห็นไหมนะครับผมแค่นี้ถือว่าเยอะมากครับผม มาส่วนสุดท้ายผมคือการจัดทีม จัดทีมก็ช่วยเยอะเหมือนกันนะครับผม ถ้าใคร ที่เล่นดอมูแล้วโดนเตะบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็น tier 3 tier 4นะครับผม ก็จงสำเนียกตัวเองไว้เลยนะครับผม คือคุณจัดทีมผิดนะครับผม หรือไม่คือคนในห้องเขาหยิ่งคุณนะครับผม แต่ว่าหลักๆเลยคือคุณจัดทีมผิดแหละวิธีการจัดทีมที่ถูกต้องนะครับผมก็เอาสั้นๆง่ายๆเนาะก็คือนะครับผม เราอยากเล่นตัวอะไรล่ะเป็น damage นะครับผม อย่างเช่นเมื่อกี้เราพูดถึง Iron Man ใช่ไหมIron Man นะครับผมเราวาง Iron Man เลยแล้วกันเนาะหน้านี้แล้วกัน Iron Man นะครับ วางไปเลยนะครับผมวาง ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้นะครับผม ทีเนี้ย มันจะมีประกอบไปด้วย leader นะครับผม leader นะครับ วิธีการดู leader นะครับผมก็ง่ายๆเลย มันจะมีฟิลเตอร์นะครับผม ทุกโหมดจะมีฟิลเตอร์นะครับผมไม่ต้องห่วงเนาะ กดที่ฟิลเตอร์แล้วกดที่ leader นะครับผม นี่กดไปเลยนะครับผม แล้วลองหาดูนะครับผมว่าตัวไหนมันให้ค่าพลังโจมตีทั้งหมด หรือพลังโจมตีกายภาพนะครับผมก็ลองดูไปเลยนะผมอันไหนให้เยอะสุดก็เอาอันนั้นนะผมไม่ต้องคิดมากนะผมผมสมมุติแล้วกันเอาเป็นฮาวอกนะครับผมฮาวอกนะครับผม ฮาวอกมันได้ให้ค่าพลังโจมตีพลังงานนะครับผม 50% นะครับผมให้กับทุกคนต้องอ่านตรงนี้ด้วยนะ ว่าให้กับทุกคนหรือเปล่าหรือให้กับสายไหน ถ้าเกิดว่าเราใส่ไป เป็นคนละสายกับ Iron Man มันไม่ช่วยนะ มันไม่ช่วยนะครับผม อย่างเช่น เราทะลึ่งไปใส่โรแนนอย่างเงี้ยโรแนนถ้าอ่านดีคือมันให้กับสายสีม่วงนะครับผมพลังโจมตีทั้งหมดมันให้กับสายสีม่วง ซึ่ง Iron Man เป็นสายสีฟ้านะครับผมอันนี้ก็ต้องดูดีด้วยนะครับผมเช่นเดียวกันเนาะหรือเป็นอย่างเบลดนะครับผมถ้าเราทะลึ่งไปใส่เบลดอย่างนี้ เราอ่านดีนะครับผมมันจะให้กับ Weapon Master ซึ่ง Iron Man ไม่มี Weapon Master ผมability เขาไม่มี Weapon Master นะครับผมเพราะฉะนั้นมันใส่ไม่ได้แน่นอนนะครับผม ก็ควรใส่ที่แบบว่าเงื่อนไขตรงกันกับ Iron Man นะครับผม อย่างเช่น Havok แล้วกันใส่ Havok ไปเลยนะครับผมเราสมมุตินะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายกันกับการจัดทีมเนาะ แล้วถ้า support ล่ะ เรามาหา support กันบ้างเราเมื่อกี้เราพูดถึง leader ไปแล้วเนาะ support ก็ง่ายๆเลยกดที่ฟิลเตอร์นะผมไปที่ support ทุกโหมดมันมีฟิลเตอร์หมดครับผมไม่ต้องห่วงไม่ต้องซีเรียสนะครับผม support เอาอะไรดีรอบนี้เอาอะไรดี เอาไปชูรีแล้วกันอย่างนี้เนาะก็อย่างที่พูดเลยก็ถ้าเป็น support ก็อย่าให้มันแสลงกับตัวละคร damage หลักก็พอนะผม เราใส่ชูริเพราะว่า ชูริมันมี support ให้กับทุกคนเนาะที่ตีไวร้ายแรงขึ้นนะครับผม ประมาณนี้เนาะ นี่คือครบแล้วนี่คือ damage leader support ครบหมดแล้วนะผมนี่คือ1ทีมนะครับผมที่ถูกต้องถ้าผมเจอแบบนี้ก็คือผมรับเข้าตี้อยู่แล้วนะครับผมรับเข้าตี้รับแบกแน่นอนนะครับผม 100% นะครับผมไม่ว่าจะเป็น tier 3หรือเปล่านะครับผมหรือ tier 4ไหมถ้าจัดทีมถูก ผมก็รับนะครับผม <coughs> ถ้าเป็นดอมูนะหรืออาจจะมีทีมแบบดีกว่านี้ก็ได้นะครับผมอย่างเช่นแบบ Nick Fury Phil Coulson อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมหรือจะเป็นแบบ War Machine Hulkbuster อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือแบบทีมที่ดีสุดของ Iron Man เนาะอะไรประมาณนี้ ก็มีเยอะแยะมากมายครับผมลองไปศึกษากันด้วยนะครับผม ส่วนที่แบบว่าแนะนำเรื่องตัวละครที่ แนะนำตัวละคร support นะครับผมจริงๆผมมี tier list สำหรับ support leader อยู่แล้วนะครับผมก็ อยู่ที่ลิงก์เดิมเลยนะครับผมก็คือลิงก์ชีตที่ผมพูดไปนะครับผมก็ใครที่อยากดูตัวละคร leader support นะครับผมที่ผมแนะนำนะครับผมก็ไปดูได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการดันตัวละครนะครับผมจาก tier 4เซินเจิ้นนะครับผมกลายเป็น tier 4ระดับมหาเทพได้ครับผมถ้าคุณทำตามผม ผมการันตีเลยว่าคุณจะเก่งขึ้นแบบก้าวกระโดดแบบ 100% แน่นอนนะครับผมต่อให้แค่ tier 3ก็เหอะมันจะก้าวกระโดดแบบ 100% มากๆครับผม ประมาณนี้แล้วกันก็ใครที่มีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามกันได้นะผมในคอมเมนต์เนาะส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถแชร์ได้แล้วกดไลค์ได้นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมหรือใครอยาก สมัครสมาชิกก็สมัครได้ผม50 บาทเองนะครับผม เดี๋ยววันนี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผมพบใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผม เจอกันนะครับ